สวัสดีครับ ช่องท่าน้ำปลาบ้านดงน้อยครับ อาหารกบยังมื้อแลงนะครับ นี่ นี่อาหารเม็ดโลละสี่สิบบาท กบใหญ่แล้วนะครับ กบใหญ่แล้วอาหารกบแล้วก็ห้ำผสมด้วยห้ำนะครับ ผสมด้วยห้ำอาหารกบอาหารเม็ดโลละสี่สิบบาท ผสมด้วยห้ำคลุกเข้าเข้ากันเสร็จแล้วครับคลุกเข้ากันเข้ากันนี่แล้วเขาก็จะมีหยวกกล้วยหยวกกล้วยต้นกล้วยนั่นนะต้นกล้วยหยวกกล้วยอ่อนนะครับเรามาสับสับแล้วก็คลุกเข้าเข้ากับอันนี้แล้วก็ส่วนผสมช่วยให้กินคือปลาร้านะครับปลาร้าเป็นตัวตัวหรือว่าเป็นเอาน้ำก็ได้ครับอันนี้เขามาสับสับแล้วก็ผสมสับแล้วก็ผสมกับนี่สับแล้วก็ผสมหยวกกล้วยนะครับหยวกกล้วยก็สับกันครับมาคลุกเข้าเข้ากันนะครับไล่ให้อาหารยังบ่แรงให้มื้อละสองรอบครับกบกบนี่ให้มื้อละสองรอบอาหารเม็ดผสมห้ำครับลดต้นทุนครับลดต้นทุนหัวอาหารกับบ่ไหวครับห้ำนี่ก็สอบร้อยกว่าบาทสอบร้อยกว่าบาทสอบนึงก็ใส่ได้โดนครับเป็นเดือนนี่ห้ำเพิ่มโปรตีนพวกอาหารเม็ดสารอาหารแล้วก็พวกกล้วยนี่ให้เพื่อนกินแก้บ่ให้เพื่อนท้องผูกนะครับกินผักเป็นผักเนาะผักหรือเรามีผักพวกผักสดอย่างเงี้ยก็ได้ครับสับใส่แล้วก็ปลาร้านี่ชวนกินนะครับเพิ่มกินเพิ่มสีสันเพิ่มกินเพิ่มสิกบเนาะเพิ่นสิมักกินแบบรสชาติแบบเหม็นๆจักหน่อยครับของคาวๆเหม็นๆนะครับกบเพิ่นมักกินแบบนั้นนะครับเดี๋ยวท่านเดี๋ยวสิสับแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันนะครับนี่หลังจากที่เราล้างบ่อยังมื้อแลงเนาะล้างบ่อยังมื้อแลงนะครับยังมื้อแลงล้างบ่อแล้วนี่ล้างบ่อนี่ล้างบ่อแล้วบ่อมีสองบ่อครับบ่อด้านพูนอีกบ่อนึงจับจับแยกจากบ่อพุ่นมาแยกไว้บ่อนี่บ่ต้องแออัดกันครับชุดนี้ สองพัน ตัวครับคาดว่ามกราคงสิได้ขายนะครับมกรา กบชุดนี้มกราได้ขายส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราก็แยกไว้ต่างหากนี่ซื้อมาจากตัวน้อยตัวอ่อนตัวท่อเอ่อนี่ท่อนิ้วก้อยท่อนิ้วซี่นี่เนาะตัวละบาทตัวละบาทตัวละสองบาทเรียกก็ถือแล้วแต่ราคาแล้วแต่ท้องที่นะครับตัวละสองบาทตัวละบาทประมาณนี้นี่ประมาณสองเดือนกบนี่ประมาณสองเดือนนะครับกบนี่สองเดือน คาดว่ามกราสิได้ขายแล้วครับ จับขายได้แล้ว มกราจับขายได้แล้ว ประมาณสี่เดือนนะครับ สี่เดือนนี่ เลี้ยงแบบบ่อธรรมชาตินะครับ น้ำบ่หลาย น้ำคุกคิกน้ำหน่อยๆ มีพวกยางในรถยนต์อะไรก็ว่างให้เพิ่น เพิ่นได้เล่นน้ำนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนหัวอาหารเขาก็ให้ตามนี้นะครับ เพิ่นได้เพิ่นหากินเอง หัวอาหารหากินตามนี้ นี่ครับ นี่ ให้พี่น้องไทยเบิ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่งกันชัดๆเลยนะครับ นี่บ่อแบบเขาปล่อยไว้ธรรมชาตินะครับ นี่เป็นดิน ดินแล้วเป็นหญ้าเป็นป่า เอาสแลนขึงเสร็จแล้ว ด่างเขียวขึงไว้จังซี่เลยเนาะ กันพวก สัตว์เลื้อยคลานเข้ามากวนเพิ่นครับ คุ้นเคยกับคนครับ ง่าย นะครับ กินคนเนาะ คุ้นคน อยู่กับคนตลอดของมันคือ ไก่ก็ อยากกินน้ำไก่ ไก่ก็เลี้ยง ครับ ไก่ก็เลี้ยง ไก่ก็กิน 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 เลี้ยงตามธรรมชาตินะครับ ไก่ก็อยากกิน ท่านคุกเข้า เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งนะครับบ่อ นี่อีกบ่อหนึ่ง นี่ครับ เขาสิขยาย เดิมที่เอามาลงไว้นี่ สองพัน ตัว แน่น แน่นนะครับ สองพัน ตัวนี่แน่นนะครับ ถ้ามันแน่น แน่นขนาดใดก็บ่แน่นขนาดใดดอก แต่มันกินอาหารบ่ทันกันบางตัวมันก็จ่อยเนาะ ผอม กินบ่ทันกัน กินอาหารบ่ทันกัน นี่นะครับ นี่อีกบ่อ เอาไปลงไว้นี่ สองพัน ตัวมันแออัดกัน กินอาหารบ่ทันกัน มันก็แย่งกัน กัดกัน สองพัน ตัวตายประมาณร้อยกว่าตัวครับ นี่บ่ตายแล้ว รอดละ ตายร้อยกว่าตัวนี่ละ รอด อันนี้รอดละ สิถ่ายน้ำนะครับ เช้าแลงนะครับ หัวอาหารช่วงนี้ก็สิให้หัวอาหารเช้าแลงกันครับ มื้อละสองรอบ ส่วนมากสิเน้นเสาร์อาทิตย์เนาะ เสาร์อาทิตย์สิล้างบ่อนะครับ อาทิตย์ละครั้ง ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็พยายามล้างมือเป็นมือนะครับ เพิ่นสิอารมณ์ดี อารมณ์ดีแล้วก็บ่อก็สิบ่น้ำก็สิบ่เสีย อันนี้บ่อนี่ใช้ระบบน้ำเปิดน้ำสปริงเกอร์เข้าไปนะครับ พอน้ำเต็มแล้วก็สิมันตัดออกแล้วก็สิไหลออกช่องพุ่นนะครับ บ่อนี้ พี่น้องบ้านเฮาอย่าลืมฝากกดติดตามช่องไทยลำป่าบ้านดงน้อยนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้ผู้จัดนะครับ เกษตรแผนใหม่ กับผสมผสานนะครับ เลี้ยงไว้พอได้กินแล้วก็พอได้จำหน่ายนะครับให้คนในครอบครัวแล้วก็คนในหมู่บ้านในชุมชนนี่แหละครับ พอได้ขาย ผู้ใดสนใจก็ทักมาใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไทยป่าบ้านดงน้อยครับ นี่ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แยกไว้ ใส่บ่อนี้แยกไว้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ อ้วนๆใหญ่ๆอ้วนๆดำๆสิบสองตัว ครับเลี้ยงไว้เอาขังไว้ในนี่แหละ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ขังไว้ในนี่เพิ่น แต่เพิ่นก็พร้อมผสมพันธุ์แล้วครับอันนี้กบปีหนึ่งแล้วครับเนี่ยกบที่ปีหนึ่งละ ปีหนึ่งละ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปีหนึ่ง ครับ ส่วนอีกบ่อเพิ่นก็แยกไว้ต่างหากครับบ่อเพิ่นมีอีกบ่อหนึ่ง ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติธรรมชาติ หลังบ้านนะครับพื้นที่หลังบ้าน ธรรมชาติธรรมชาตินี่ครับปลูก นี่ผลไผ่ได้ครับต้นอะโวคาโด ต้นแค่ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยนี่เขาเอาไว้ ใส่ใบก็ได้ครับกินก็ได้ครับ แล้วก็ไปเป็นอาหารเสริมให้กับพวกกบ พวกสัตว์เลี้ยงต่างๆครับ ช่วงเลี้ยงตั๊กแตนก็กิน ตั๊กแตนต้นบักนาวเขาก็มี ต้นบักนาวต้นบักพร้าวหลังบ้าน ต้นอะโวคาโดบักฮุ้งปลูกไว้นะครับต้นกล้วย บักฮุ้งบักนาว บักนาวนี่ต้นนี้ได้กินเบิดปีนะ ต้นนี้ได้กินเบิดปี ครับนี่ น้ำจากหลังบ้านจากของน้ำ ปล่อยมาซึมไว้อย่างนี้นะ ปลูกไปสองต้นครับว่าหลาย บักนาวสองต้นเผาสองต้นนะครับพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็ปลูกไปนี่แล้วเนาะเครื่อง พืชผักสวนครัวครับ นี่บักนาวลูกใหญ่ กินเบิดปีครับอันนี้ต้นมันกับช่วงเลี้ยงตั๊กแตน ก็เอา ขี้ตั๊กแตนมาใส่นี่แล้วช่วงมีเปลือกไข่แล้วหลังที่เขาทอดแล้ว ก็เปลือกไข่มาใส่เป็นฮอร์โมนเพิ่มฮอร์โมนให้เพิ่นนะครับเปลือกไข่ น้ำออกลูกเบิดปีครับกินได้เบิดปี ออกลูกเบิดปีกินเบิดปี แต่บักพร้าวนี่พอน้ำหอมท่านได้ออกอยู่ หกปีแล้ว นะครับ พร้าวน้ำหอมหกปี นี่ เงา เป็นพวงๆนะครับ ลูกเป็นพวงๆของเรา ปีนี้ออกลาย งามเนาะ เลี้ยงใกล้ๆกับบ่อกบนี่ครับ เลี้ยง อยู่ใกล้กันจะได้รับสารอาหารเนาะ รับน้ำรับหยังจากบ่อกบที่เขาระบายออกไป ต้นแคต้นแค่ หญ้าหวานนะครับไว้ให้สำหรับกบตั๊กแตนกินนะครับ ปลูกไว้ ด้านหลังพูนก็เป็นสวนยาง สวนยาง ท่านได้กรีดอยู่ ครับมีคนกรีด ปลูกไว้ นี่ครับ อะโวคาโด ปลูก พาพี่น้องชมสวนนะครับ เบิ่งเกษตรนะครับนี่ปลูกผักหุ่งปลูกไว้น้อยนา กล้วยนะครับ กล้วย ต่อต่อกอกน้ำต่ออย่างมาไว้อย่างพี่ นี่ก็บ่อกบอีกบ่อนึงนะครับ ไว้พอพันธุ์แม่พันธุ์อีกบ่อนึงครับแยกไว้ ต้นมะกรูด ต้นมะกรูดนี่กินเบิดปีบ่มีเบิดครับต้นเดียวนี่กินเบิดปี ครับส่วนตุ่มส่วนนี้ก็ รอการใช้งานครับว่าสิมีโครงการ ที่ต่อนำเขา ต่อก่อพื้นขึ้นสูงๆแล้วก็เสียน้ำมาเก็บกักเก็บไว้นี่ครับ ไปใส่ในภาคการเกษตรเนาะ ใส่ในสวน ส่วนหม้องนี้โครงการก็สิว่าสิเฮ็ดเล้าเป็ดเล้าไก่เป็ดไข่ไก่ไข่นะครับ นี่พื้นที่หม้องนี้ตะกี้ก็เป็น ล้อม เบิดนี่ล้อมสวนเบิดเลี้ยงไก่ ไก่บ้านเนาะไก่พื้นเมืองนะครับล้อมสวนเบิด ไว้บัดนี้มันหญ้าตายเห็นบ่ มันเหยียบหญ้ากินหญ้า ต้นยาง ครับ กิน พาพี่น้องเบิ่งพื้นที่ สวนยางอันนี้บ่ทันได้กรีด ทันได้กรีด บ่ทันได้กรีด ฝากกดติดตามช่องไทยและป่าบ้านดงน้อยด้วยครับ นี่ เดี๋ยว คาดว่าอีกปีสองปีเกษียณมาเนี่ยคงจะได้กรีดยางเนาะ ครับนี่ครับ ตอนนี้บ่ทันมีผู้ได้กรีด เฮ็ดส่วนพื้นที่หมู่นี้ก็สิ ต่อไปอนาคต อีกประมาณสักปีหน้าปีต่อๆไปนะครับ ตรงนี้สิเฮ็ดเป็นเล้าเป็ดเล้าไก่ เป็ดไก่เป็ดไข่ไก่ไข่นี่ครับ เฮ็ดหม้องนี้ ต่อๆกันนี่ พื้นที่หลายอยู่ครับ ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นประโยชน์ต้นอะโวคาโดปลูกไว้ ได้รับน้ำ ปลูกไว้สี่ห้าต้น อะโวคาโด เป็นบักหุ่งนะครับได้กินแล้ว ปลูกไว้บ่ต้องซื้อนะครับ บ่ต้องซื้อ กล้วยนี่ขยายตะกี้มันอยู่หลังบ้านหลายหลายขยายมาพี่ขยายขยาย อยู่หลังบ้านเฮ็ดห้องน้ำหลังบ้านเฮ็ดหลังบ้านใหม่ก็เลยขยายมาพี่ ขยายต้นกล้วย ครับ บ้านสวนครับ อากาศร่มรื่น เดิมที่ตัวนี้เป็นคอกคอกเป็นคอกเลี้ยงหมู คอกเลี้ยงหมูเลยเซาเลี้ยงแล้วเก็บเก็บหัวเก็บของ เก็บอุปกรณ์เก็บหยังต่างๆนะครับ แล้วก็สินี่เก็บของอย่างเดียวแต่ว่าสิเลี้ยงไก่สิเลี้ยงอีกเฮ็ดต่อไปอีกส่วนหนึ่ง ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้องนะเดี๋ยวฝากพี่น้องกดติดตามช่องไทยลำปางไว้ตรงไหนครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดแจ้งเตือนนะครับกับคลิปดีๆ กับภาคเกษตรแผนใหม่นะครับผสมผสาน พี่น้องมีคำติชมอะไรก็ ติชมมาใต้คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ